บอกมึงอะผู้ใหญ่จิตบอก น่าสงสารแม่ไก่ ที่มีน้ำใจรู้คุณ ที่ยายตาการุณ คิดตัวคุณตัวเขียว ควายลูกไก่ทั้งเจ็ด เหมือนถูกเด็ดชีวี จึงร่วมใจกันสามัคคี โดดลงในหม้อก๋วยเตี๋ยว โดยอานิสงส์ใจประเสริฐลูกไก่ไปเกิดเป็นไก่เจียวแหม พี่ เออมึงจำไก่มาเหยียดแม่ไม่ตกจากแต่ โตดาวลูกไก่พี่อะไรโอ้ เออไอ้ต้องยอมรับมันยากเรื่องนี้แต่ว่าไอ้ต้องเออยอมรับเรื่องไอ้เรื่องไอ้กับบทไอ้กับคนนี้ก็ ท่านมึงลองกินแล้วแต่ว่าความที่มันเก่งอ๋อมึงว่าเตี้ยงมันรองเพลงกันมันกลายเป็นแล้วนี่ไอ้ต้องนี่เอออันถ้ามึงร้องเพลงอ่าถ้ามึงร้องเพลงใกล้กลายเป็นอันเดียวจะกูกูเล่นกับน้องวีจานนะเอาเว้ย ใครก็น้องวีจานจานน้อยจานลูกน่ะว่าแดงกัน บอกว่าเพื่อบอกไอ้มันไม่เป็นนายอ้างวะ หันไปเป็นนายอ้างทำเพลงไอ้มึงสักจุดโอ้ทำเพลงแบบว่ามันดังเร็วอะ เป็นนักร้องนี่ไม่จะนานกว่าป้าดังเร็วมึงเล่ปีแล้วนะเคยปีแล้วมึงเห็นไหมว่าตายอรไทยดังว่าเพื่อน มาปีนี้กว่าป้าไอ้ตายรำเลยเพื่อตักกะเตนดีต้องโอ้ ตักกะเตนน้อยตักกะเตนจนละดา มึงไม่จำได้เพลงก้องมันดังมึงว่า ตำใจจงน้อยตำใจตานี่อ่าคลื่นน้อยต้องเปิดเพลงนี้ตั้งเป็นเพลงไอ้ตักกะเตนจุลดาตักไอ้ตักกะเตนจุลดาโอ้เพลงก้องมันดังแก่ตายอันตัวระจับตุกตุกตุกเครื่องมึงว่าต้องเอาเพลงนี้มาทำเสียงรอใจนั่นเออเพลงอะไรโตไม่ใจเกวนตำร้อยว่าเกวนแม่มึงเลย ตามตุบไม่ตายแต่ ไม่ใจเกวนทำเต้นไม่ได้ไม่ใจเกวนทำร้อยว่าเกวน <laughs> มึงบอกน้องจันแต่ว่ามาลงทุน อันไอ้ก็หนูญาติเมียมันไอ้เจอได้ก็แต่อยู่อีสานเมียก็เมียน้องจันน้องนู่เตียนนะนู่เตียน อันมึงบอกแต่ว่าเป็นนายห้างมาเป็นนายห้างเอออันอยู่อยู่น้องจันเป็นนายห้างกุบอยู่อยู่อยู่น้องน้องน้องวิจันกุบได้กับไอ้บิวกันละยานี่นู้นแหละกว่าป้าโอ้อย่าไปเลยอมเป็นไปได้นะเป็นไปได้อมเป็นไปได้พี่แล้วก็วันนี้อย่าประมาทไปบ้าเดือดตาย ตั้งใจทำงานนักที่แต่นู่นเออคนรุ่นเราวันนะอายุมากก็ทุกวันไง บ้านเมืองก็ไม่รู้ที่อยู่ปลื้อต่อไปในวันข้างหน้า มึงอย่าลืมมาลังจากที่มันเพลงลังจากที่ยางเพลงก้องในตองตลาดก็ขึ้นตามไป อ่าหลังจากที่น้ำมันลงยางลงแต่ว่าก้องมันไม่ลงผู้ที่แบกรับภาระคือคนชั้นต่ำอันไหนโบจันกลางไอ้โบเทตีก็กระยูมาปลื้อก็ไม่อันไหนแต่โบเตอาเจ้ากินคำโบเตใจได้งานมึงลองกี่เล่ไปตะมันวันรอยว่าบาท อันไหนปอบก๋วยเตี๋ยวจักตัวยอันอีเตอเล่าก้าวกินจักตนก็กิดหมากลัวลูกแก่บ้านมันที่อด เพราะฉะนั้นเก็บไปตาตังนะเก็บเก็บไว้อย่าเที่ยวป้าไปเบียนกับก้องไม่ก้าวตาอันในทางที่ทำงานได้นะ มึงนี่กูรู้แล้วว่าใจแต่มึงเดือดร้อนเพราะมึงทำงานไม่จริง ไงปันปือดาวกูตั้มนะวัด กูตั้มนะวัดว่าปีนี้ใจไม่จางมึงตั้งป่ายัง อันคือ อันกะแกว่าไม่จางแล้วเอาไปดีปูไปพบนาประดิษฐ์แล้วพบใครก็นาประดิษฐ์ ว่านาประดิษฐ์ปีนี้ปรือไม่จางอันนู้นหน่วยตั้งป่ายางแล้วอ่ะเติ้นอืมจังว่าโยไม่จางเลยวะ จังว่ามึงทำมันไม่เรียบร้อยจังว่าปีแล้วแกจ้างมึงไปตั้งป่ายางจังว่าดำปลากาวัวโดได้ ไปยืนถือมันลาวตายอันไปยืนตั้งป่ายาง อันนาประดิษฐ์ตั้งมาเจ็ดแล้วป่ายางเจ็ดเดียวจังหวะแกใจเบียร์เจ็ดมือไปเลยอ่านพี่อะไร ไม่รู้ไปตั้งว่าไปทุบเรื่องว่า ไปทูนมันมาหยิกเย็ดกัน ตามานตั้มโบโบแล้วแกมันตีจาง จริง ตายมึงตามานปนีมาไปรถกูตามลุงวัดว่าปีนี้ใจไม่จางมึงแต่งปั๊มลุงวัดว่าไม่จางแล้วเพื่อจังหวะจางมึงไปเต่งจังหวะไปเต่งจังหวะไล่ได้มาตนนึง อันไอ้ไล่ไอ้ตนนู้นยังติดอยู่แก่ตนมันเลย ตามานลวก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 แกบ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 ไม่รู้แกบไปไหนนักหน้า ตามานไอ้เอาจริงเอาจังแต่มันเดือดร้อนกับเพื่อนยังตั้งรักอย่ากินเหล้ายังตั้งรักอย่าพาไปเล่นการพนัน มึงอย่าลืมมาเล่ากับการพนันมันทำให้คนขี้บ้ายมามากนะ
มาไหนจะเบื่อไป คนเราเวลาที่บ้านที่บ้านได้เป็นเนี่ยแต่เออไม่กินเหล้ากับที่บ้านไม่เล่นการพนันกับที่บ้าน กูที่บ้านที่อันไม่เห็นกินเหล้าไม่เล่นการพนันกูเห็นที่บ้านได้เหลี่ยม ที่บ้านกับร้อยที่บ้านกับแม่ไม้ ที่บ้านกับร้อยก็แม่ไม้นี่
ปั่นเพื่อ
กูลากว้างวันเดียวที่บ้านเพื่อเจ๊ได้หกเบิ้ล กระตือรถแต่เจ๊เบิ้ลอย่างเลือดจ้องเบิ้ลไว้ทำทุนเจอกี่ยัง วันที่ไม่ไปเจอกี่ยังว่าเจ้ามึงว่ากับกับรถป้านจวนแม่ไม้ แม่ไม้กับกูปกติจะมันเล่งมึงว่าอันนี้คบกับอบตไก่นู้
แม่ไม้เออ
วันนั้นพอเห็นกูขับรถยนต์ยับเล่มาประกู
แม่ไม้เออ
เห็นกูขับรถยนต์ป้านจวนตักกูทันที
แม่ไม้ว่าเพื่อ
แม่ไม้ว่าว่า เขามั่งนี้ซื้อรถยนต์แล้วนะ กูไอ้ว่า ไม่ไม่ว่าตัวเองเออว่ารถเครื่องเรารอรัวจะเร็วอ่ะ ตัวเองตุกน้ำยางไม่ต้องดวงจักให้เราตีที่ นั่นเองกูเล่ใจเล่ว่าไม่ก็กระโอบตุ้งน้ำยางไม่ไม่ขึ้นรถ ว่ากางเกงริมแดงตัวว่าติดกี่ยางหมดอ่ะ
กางเกงริมแดงตัวอกปันเลือแต่ว่าน้อง